ในปัจจุบันสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางการเมืองหรือว่าเรื่องของทางใต้ มันจะมีลักษณะที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีเครือข่าย ลักษณะเช่นนี้มันเข้าในลักษณะของการก่อการร้าย ซึ่งการทำงานหรือการวิเคราะห์หรือการแก้ปัญหาเนี่ยมันจงจะใช้ในลักษณะของการสืบสวนสอบสวนคดีแบบปกติไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย ยังขาดองค์ความรู้ความเข้าใจ ในความหมายที่ว่านี่ก็คือหน่วยงานความมั่นคงเช่นทางทหารทางสภาความมั่นคงนะคะทางหน่วยงานทั้งหลายที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่ตำรวจ องค์ความรู้ที่จะต้องใช้เนี่ยก็คงมีสองส่วน ส่วนแรกก็คือเรื่องระบบค่ะ ระบบที่ว่านี่คือการสืบสวนสอบสวนหาต้นตอผู้กระทำความผิด คือผู้สั่งการใหญ่มากกว่าที่จะเอาคนตัวเล็กๆที่มีอาวุธหรือมีวัตถุพยาน นั่นคือเรื่องแรกที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจอันที่สองก็คือจะต้องมีองค์ความรู้ในสองเรื่องใหญ่คือนิติวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งซึ่ง คือ Digital Forensics หมายความว่าการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่เป็นดิจิทัล มันไม่เหมือนกับนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นคราบเลือดสารระเบิด DNA แต่ว่า Digital Forensics เนี่ยมันเป็นเรื่องการดูข้อมูลทาง IT องค์ความรู้เรื่องนี้ยังขาดก็นับเป็น2เรื่องที่ขาดดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดก็คงจำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานที่ทำการศึกษาเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อกำหนดเป็นนโยบายเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพราะว่าสถานการณ์ที่เข้าข่ายในลักษณะการก่อการร้ายเนี่ยคงจะขยายไปทั่วโลกค่ะ